สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพบกับครูวันวิสาค่ะในเรื่องของงบทดลองนะคะ ค่ะสาระการเรียนรู้นะคะเมื่อเรามีการวิเคราะห์รายการค้าแล้วนะคะเรามีการบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผ่านรายการไปบัญชีแยกประเภทแล้วนะคะสำหรับบทนี้ เราก็จะมีการจัดทำงบทดลอง ก่อนนะคะ หน่วยนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของความหมายและประโยชน์ของงบทดลองนะคะ รูปแบบของงบทดลองนะคะหลักการจัดทำงบทดลองแล้วก็ แนวทางปฏิบัติเมื่องบทดลองเราไม่ลงตัวนะคะเราจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะคะ ความหมายของงบทดลองนะคะก็คือรายการที่แสดงยอดคงเหลือของบัญชีแยกประเภททั่วไปนะคะของกิจการเพื่อแสดงให้เห็นว่า บัญชีแต่ละบัญชีนะคะมียอดด้านเดบิตและด้านเครดิตเท่าไหร่นะคะโดยที่เป็นไปตามระบบบัญชีคู่นะคะซึ่งจะเป็น เครื่องมือช่วยในการจัดทำ งบการเงินของแต่ละงวดบัญชีต่อไปนะคะโดย จัดทำขึ้นเพื่อพิสูจน์ยอดความถูกต้องนะคะของการบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปการผ่านรายการไปสมุดบัญชีแยกประเภท ตามระบบบัญชีคู่ว่าถูกต้องตามหลักบัญชีหรือไม่นะคะในการบันทึกบัญชีระบบบัญชีคู่นะคะเราก็จะมีรายการที่ต้องบันทึกทั้งด้านเดบิตแล้วก็ด้านเครดิตด้วยจำนวนเงินที่เท่ากันเสมอนะคะทั้งในสมุดรายวันทั่วไป และผ่านรายการไปสมุด บัญชีแยกประเภททั้งด้านเดบิตและด้านเครดิตก็จะต้องมีความเท่ากันนะคะ งบทดลองนะคะไม่ใช่งบการเงินนะคะแต่เป็นแค่ งบที่ใช้พิสูจน์ความถูกต้องของการบันทึกบัญชีเท่านั้นเพื่อนำข้อมูล ทางบัญชี ไปใช้ในการแสดงผลในงบกำไรขาดทุนว่ามีกำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ไปแสดงในงบแสดงฐานะการเงินว่ากิจการมีสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะซึ่งจำเป็น จะต้องได้ข้อมูลจากการวิเคราะห์รายการค้าการบันทึกรายการ ในสมุดรายวันทั่วไปแล้วก็สมุดบัญชีแยกประเภทนะคะแล้วก็พิสูจน์ความถูกต้องของการบันทึกบัญชีด้วยนะคะ ประโยชน์ของ ประโยชน์ในการจัดทำงบการเงิน นะคะ หรืองบทดลองนะคะ ก็คือ หนึ่ง ช่วยในการพิสูจน์ความถูกต้องของการบันทึกบัญชีตามหลักการบันทึกบัญชีว่า ได้ทำการบันทึกบัญชีถูกต้องทั้งเดบิตและเครดิตหรือไม่นะคะ สอง ช่วยให้สามารถทราบและแก้ไขข้อผิดพลาดได้ทันท่วงที สาม ใช้เป็นข้อมูลในการจัดทำงบการเงินเพื่อแสดงให้เห็นถึง ผลการดำเนินงานแล้วก็ฐานะการเงินของกิจการ ก็คือการจัดทำงบกำไรขาดทุนและงบแสดงฐานะการเงินนั่นเองนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ใช้เป็นข้อมูลในการปิดบัญชีเมื่อสิ้นรอบระยะเวลาบัญชี อ่า อันนี้นะคะก็คือรูปแบบของงบทดลองนะคะ จะประกอบด้วยทั้งหมด เก้า ส่วน นะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือเขียนชื่อของกิจการค่ะ บรรทัดแรกกึ่งกลางหน้ากระดาษนะคะ บรรทัดที่สองค่ะ เขียนคำว่างบทดลองนะคะ บรรทัดที่สามเขียนวันเดือนปีที่เรามีการจัดทำงบทดลอง บรรทัดที่สี่ค่ะ ช่องชื่อบัญชีใช้สำหรับ เขียนชื่อบัญชีต่างๆที่เราได้มาจากสมุดบัญชีแยกประเภท บรรทัดที่ช่องที่ห้าค่ะ ช่องของเลขที่บัญชีค่ะ ช่องที่หกจำนวนเงินด้านเดบิต ช่องที่เจ็ดจำนวนเงินด้านเครดิตค่ะ และช่องที่แปดจำนวนเงินรวมของด้านเดบิต ช่องที่เก้าก็คือจำนวนเงินรวมของด้านเครดิตนั่นเองนะคะ อ่ะหลักในการจัดทำงบทดลองนะคะ การจัดทำงบทดลองเราก็จะมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ค่ะ อันแรกก็คือข้อที่หนึ่งเลย เขียนรูปแบบและ แบบฟอร์มต่างๆนะคะ เขียนหัวงบของงบทดลองนะคะ เขียนส่วนประกอบต่างๆที่เราได้ อธิบายไปเมื่อกี้นะคะ ทั้งเก้าขั้นเขียนไว้เลยนะคะ ต่อไป อันที่สองค่ะ หลังจากที่เรามีแบบฟอร์มของงบทดลองเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำยอดคงเหลือของบัญชีแยกประเภท นะคะ ที่เรามีการบันทึกด้วยดินสอไว้นั่นแหละ มาเขียนไว้ในงบทดลองนะคะ ข้อที่สามค่ะ นำยอดคงเหลือของบัญชีแยกประเภท นะคะ มาใส่ในงบทดลองใส่ให้ถูกด้านนะคะ เรียงตามหมวดบัญชี หมวดบัญชีเรามีกี่หมวดจำได้ไหมคะห้าหมวดก็คือสินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่าย แล้วก็ใส่จำนวนเงินให้ถูกช่อง นะคะ ถูกด้านของเขาด้านไหนอยู่เดบิต ด้านไหนอยู่เครดิต นะคะ โดยเราจะเรียงแบบนี้ค่ะ หมวดที่หนึ่งสินทรัพย์จะมียอดคงเหลืออยู่ที่ด้านเดบิต หมวดที่สองหนี้สินจะมียอดคงเหลืออยู่ที่ด้านเครดิต หมวดที่สามส่วนของเจ้าของจะมียอดคงเหลืออยู่ที่ด้านเครดิต หมวดที่สี่รายได้จะมียอดคงเหลืออยู่ด้านเครดิต และหมวดสุดท้าย หมวดที่ห้าค่าใช้จ่ายค่ะ จะมียอดคงเหลืออยู่ที่ด้านเดบิต หลังจากที่เราเขียนเรียบร้อยแล้วค่ะ นักเรียนก็รวมจำนวนเงินของด้านเดบิตและเครดิต ทั้งสองด้านจะต้องทำไมกันนะคะ ตามหลักบัญชีคู่จะต้อง เท่ากันเสมอนะคะ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างในการจัดทำงบทดลองนะคะ รูปแบบแบบฟอร์มนะคะ เหมือนตัวอย่างที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือมีหัวงบนะคะ มีชื่อกิจการ ชื่องบทดลอง วันที่เรามีการจัดทำงบทดลอง ช่องชื่อบัญชีค่ะ เราเรียงตามลำดับ ที่เราบอกเมื่อกี้หมวดที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ สินทรัพย์ หนี้สิน แล้วก็ส่วนของเจ้าของ ใส่จำนวนเงินค่ะ ของด้านเดบิต แล้วก็ด้านเครดิต รวมทั้งสองด้านเป็นยังไงกันคะ เห็นไหม เท่ากันนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เราบันทึกแล้วมันเท่ากัน แต่กรณีที่เราบันทึกแล้วเรารวมจำนวนเงินเข้ามาแต่มันดันไม่เท่ากันล่ะ เราจะทำอย่างไร เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะคะ เรามาดูก่อนว่าสาเหตุหลักๆเลย ถ้าเกิดว่างบทดลองมันไม่ลงตัวเนี่ย มันมีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ มันอาจจะเกิดจากความผิดพลาดในการบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไป ที่เราผ่านไปบัญชีแยกประเภท นะคะ อาจจะมีการหลงลืมหรือว่าลืมผ่านรายการไปบัญชีแยกประเภท นะคะ ไม่ได้ผ่านไปว่าด้านไหนอยู่เดบิต ด้านไหนอยู่เครดิต นะคะ ข้อที่สอง ผ่านรายการสลับด้าน อย่างเช่นด้านที่มันควรจะอยู่ด้านเดบิต แต่เราผ่านไปอยู่ด้านเครดิต หรือด้านไหนที่มันควรจะอยู่ด้านเครดิต แต่เราผ่านไปด้านเดบิต อย่างนี้นะคะ หรือ อันที่สามค่ะ เราอาจจะผ่านรายการด้วยจำนวนเงินที่ไม่ถูกต้อง นะคะ เราผ่านชื่อบัญชีถูกและเราผ่านด้านถูกค่ะ แต่เราใส่จำนวนเงินผิดพลาด อาจจะตกศูนย์ไปหนึ่งตัว หรืออาจจะเพิ่มศูนย์มาอีกหนึ่งตัว มันก็เป็นไปได้นะคะ หรือกรณีที่สองค่ะ อาจเกิดจากความผิดพลาดที่เราคำนวณหายอดคงเหลือ นะคะ ที่เราจะต้องหาด้วยจำนวนหาด้วยดินสอที่ครูสอนไปครั้งที่แล้วจำได้ไหมคะ เราจะต้องหายอดคงเหลือด้วยดินสอในบัญชีแยกประเภท เราอาจจะคำนวณผิด เพราะจำนวนเงินมันค่อนข้างเยอะถูกไหมคะ อาจจะคำนวณผิดหรือใส่ยอดคงเหลือผิดด้าน นะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ อาจเกิดจากความผิดพลาดในขั้นตอนในการจัดทำงบทดลองก็คือบทที่เราทำอยู่นี่แหละค่ะ ข้อแรกเราอาจจะใส่ยอดคงเหลือของเดบิตหรือเครดิตสลับด้านกันนะคะ ด้านที่ควรจะใส่เดบิตไปใส่เครดิตประมาณนี้นะคะ หรือใส่ยอดคงเหลือของ บัญชีใดบัญชีหนึ่งผิด ใส่จำนวนเงินผิด นะคะ อย่างเช่นอาจจะใส่ หนึ่งพัน แต่เราไปใส่ หนึ่งหมื่น จำนวนเงินในยอดรวมมันก็จะผิดพลาดไปด้วยนะคะ หรือข้อที่สามค่ะ การบวกเลขในช่องใดช่องหนึ่งของงบทดลองมีความผิดพลาดนะคะ ถ้าเกิดจากกรณีนี้มันก็จะ หาง่ายนะคะะเราอาจจะบวกจำนวนเงินผิด แล้วก็ลองบวกใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ อ่ะหลังจากที่เรารู้แล้วว่าข้อผิดพลาดเนี่ยมันมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ เราก็จะมา คิดก่อนนะคะ โดยเราจะ รันตามด้านล่างเมื่อกี้ขึ้นไปนะคะ โดยเราจะหาข้อผิดพลาดในงบทดลองก่อน ลองตรวจสอบในงบทดลองค่ะ ลองข้อแรกเลยลองคำนวณหาจำนวนเงินใหม่ สมมุติว่ามันไม่เท่ากัน ลองคำนวณอีกรอบหนึ่งเราอาจจะคิดจำนวนเงินผิดก็ได้ใช่ไหมคะ หรือตรวจสอบชื่อบัญชีค่ะ ถ้ากรณีที่ข้อหนึ่งเราตรวจสอบแล้วมันก็ถูกต้องแล้ว เราคิดจำนวนเงินแล้ว แต่มันก็ยังไม่ตรง เราลองตรวจสอบรายชื่อบัญชี แล้วก็ยอดคงเหลือที่เรานำมาจาก บัญชีแยกประเภทดูซิว่ามันถูกต้องหรือเปล่านำมาใส่ช่องถูกต้องหรือไม่ และก็จำนวนเงินถูกต้องหรือไม่ นะคะ ข้อที่สาม หาสองอันแล้วก็ยังทำถูกต้องไม่มีผิดพลาดนะคะ ตรวจสอบอีกหนึ่งรอบค่ะ ตรวจสอบใหม่อีกหนึ่งครั้งว่าเราอาจจะมีการ ผิดพลาดตรงไหน นะคะ ต่อไปขั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วเราตรวจสอบแล้วมันก็ยังไม่มีอะไรผิดพลาด ลองไปดูขั้นที่สองค่ะ ตรวจสอบอ ในบัญชีแยกประเภทบ้าง ไล่ลงไปเรื่อยๆนะคะ บัญชีแยกประเภทแล้วก็ คำนวณหายอดคงเหลือใหม่ค่ะ หาที่เราเขียนด้วยดินสอไว้เมื่อกี้หาใหม่นะคะว่าเราใส่จำนวนเงินถูกต้องหรือเปล่านะคะ ถ้าหาแล้วเราคำนวณถูกต้องแล้ว ก็ลองไปดูว่า เราผ่านรายการมา บัญชีแยกประเภทถูกไหมที่เราผ่านมาจากสมุดรายวันทั่วไปนะคะ ทั้งช่องชื่อบัญชี ทั้งช่องจำนวนเงิน ว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะคะ ถ้าหาสองขั้นแล้วก็ยังไม่เจอ ลองไปหาขั้นที่สามค่ะ ตรวจสอบหาในสมุดรายวันทั่วไปนะคะ โดยเราเริ่มตั้งแต่จำนวนตรวจสอบจำนวนเงินที่เรามีการบันทึกบัญชี ตรวจสอบอ การนำรายการจากเอกสารใบสำคัญต่างๆ ที่เรามีการผ่านไป ที่เรามีการบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปเนี่ยว่าเราบันทึกบัญชีได้จำนวนเงินถูกต้อง แล้วก็ชื่อบัญชีถูกต้องหรือไม่นะคะ ข้อที่สามค่ะ ตรวจสอบการบันทึกบัญชี ด้วยการรวม ยอดเงินของด้านเดบิตแล้วก็เครดิตว่า ทุกรายการ สองทั้งสองด้านเท่ากันหรือไม่ โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าเราบันทึกถูกต้อง ทั้งสองด้านนี้มันก็จะต้องเท่ากันนะคะ แต่ถ้าเราทำทั้งสามวิธีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังไม่เจอนะคะ ลองดูวิธีลัดดู แต่สรุปสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเจอด้านใดด้านหนึ่งเนาะ ทีนี้วิธีลัดค่ะในการตรวจสอบข้อผิดพลาดเมื่องบทดลองไม่ลงตัว โดยทั่วไปเนี่ย เราก็จะดูที่งบทดลองเป็นช่องแรกถูกไหมคะ หลังจากที่เราตรวจสอบในงบทดลองแล้วนะคะ และมันไม่ลงมันเจอในงบทดลองเลย เราก็จะสามารถแก้ไขได้เลยนะคะ โดยวิธีลัดนี้นะคะ ก็จะ เริ่มตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ เราหาผลต่าง ของยอดรวมด้านเดบิตและเครดิต ถ้าจำนวนที่มันเป็นผลต่างนะคะ มันต่างกัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง หรือ สิบ หรือ ร้อย หรือ หนึ่งพัน อาจเกิดจากความผิดพลาดในการบวกเลขหรือลบเลขนะคะ ข้อที่สองค่ะ ถ้าผลต่างของยอดรวมด้านเดบิตหรือเครดิตหารด้วยสองลงตัว แสดงว่าข้อผิดพลาดอาจจะเกิดจากการนำยอดทางด้านเดบิตของบัญชีแยกประเภท นะคะ ไปทำในงบทดลองด้านเครดิต หรืออาจเกิดจากการนำ บัญชีคงเหลือ เอ้ย จำนวนเงินคงเหลือจากบัญชีแยกประเภทไปใส่ไว้ในงบทดลองด้านเดบิตนะคะ กรณีนี้ก็จะทำให้ ยอดรวมของด้านเดบิตกับยอดรวมของด้านเครดิตในงบทดลองมียอดต่างกันเท่ากับสองเท่าเลยนะคะ หรืออันที่สามค่ะ ถ้าผลต่างของยอดรวมด้านเดบิตกับเครดิตหารด้วยเก้าหรือเก้าสิบเก้าลงตัว แสดงว่าข้อผิดพลาดเกิดจากการเขียน ตัวเลขผิดนะคะ หรืออาจจะมีการเขียนตัวเลขสลับที่กัน อย่างเช่น ห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่เขียนเป็น สี่ร้อยเก้าสิบห้า หรืออาจจะเกิดการ เกิดจากการใส่ทศนิยมผิดตำแหน่ง อย่างเช่น ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ ไม่มีช่องสตางค์ แต่เราเขียนไปเป็น ห้าสิบสี่บาทเก้าสิบ สตางค์ หรืออาจจะเขียนเป็น ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตรงนี้มันก็จะทำให้ งบ ทดลองไม่ลงตัวนั่นเองนะคะ ทีนี้จะสังเกตได้ว่าถ้างบทดลองเนี่ยมันเกิดจากความผิดพลาดหลายๆประการ ก็คือหลายๆอย่างรวมกันอาจจะเกิดหลายที่หลายจุด การใช้วิธีลัดเนี่ยมันก็ไม่สามารถใช้ได้กับ การหาข้อผิดพลาดในส่วนนี้ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ